Random เสี่ยงทายไพ่ทาโร่วันนี้ ใครบางคนกำลังอยากอุปถัมภ์คุณมีด้วยเหรอ อุปถัมภ์อย่างไร คุณเป็นคนมีความสามารถมีโอกาสได้สปอนเซอร์ หรือไม่มาเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่สากลนะครับ ใบแรกจะได้อะไร โอ้โหราชินีถ้วย คนใจดีมาแล้ว ไม่ว่าเขาหรือเธอจะเป็นใครก็แล้วแต่ เขามองเห็นความสามารถของคุณ เขาอยากมาอุปถัมภ์คุณอยาก support คุณอยากเป็นสปอนเซอร์ คุณอยากสนับสนุนคุณ ต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะว่าอุปถัมภ์สปอนเซอร์นี้ไม่ได้แปลว่าให้เงินฟรีๆ ของฟรีไม่มีในโลก ถ้าใครจะมาเสนอให้เงินฟรีๆอย่าไปรับระวังโดนหลอก อุปถัมภ์ในที่นี้คือเขาเห็นความสามารถคุณ อยากจ้างคุณอยากสนับสนุนคุณอยากให้ทุนคุณไปทำงาน หรืออยากอุดหนุนสินค้าคุณถ้าคุณค้าขายอะไรแบบนี้ ต้องมีความสามารถแลกเปลี่ยนนะ ไม่ใช่การให้เงินฟรีๆนะครับ ใครมาเสนอให้เงินฟรีๆอย่าไปรับนะ คุณต้องมีความสามารถไปแลก มาดูกันต่อนะถ้าคนธาตุน้ำก็เด่นราชินีถ้วย ยังไงต่อไปใครบางคนอยากอุปถัมภ์คุณอยาก support คุณ อัศวินถ้วยมากันใหญ่เลย คุณค้าขายหรือเปล่า ถ้าคุณค้าขายจะมีคนอยากอุดหนุนคุณมากมาย ลูกค้าจะมากขึ้น ถ้าคุณไม่ได้ค้าขาย ถ้าคุณทำงานอื่นๆ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนแวดล้อมที่เห็นความสามารถของคุณอยากสนับสนุนคุณ ไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนด้านการเงินโดยตรงหรือให้ที่ทำกิน ให้ที่พักอาศัยให้ความช่วยเหลือใดๆ จะมีมิตรไมตรีดีๆเข้ามา และธาตุน้ำก็ยังเด่น เรื่องธาตุเรื่องราศีไม่ต้องล็อกสเปคนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูได้ทุกธาตุทุกราศีไพ่ทาโร่มีความแม่นยำค่อนข้างสูง 70-80% ขึ้นไป ที่เหลือก็เผื่อใจไว้บ้างสำหรับปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับนะ ดูเพื่อความบันเทิงดูไว้เป็นกำลังใจ โอ้โห7ถ้วย ยินดีด้วย คุณจะมีตัวเลือกมากมายเลย ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะกลัดกลุ้มใจบางอย่างไม่มีตัวเลือกไม่มีทางไป จากนี้คุณจะมีตัวเลือกมากขึ้น มีชีวิตที่ดีมากขึ้น และเป็นไปได้ว่าบุคคลดังกล่าวจะมีตัวเลือกดีๆเข้ามาให้คุณตัดสินใจ เช่นเลือกลองทำงานนี้ไหมลองไปอยู่ตรงนั้นไหมเปลี่ยนทำเลไหมหรือลองขายสินค้านี้ดูไหมอะไรแบบนี้ จะมีคนเห็นความสามารถคุณอยากสนับสนุนคุณ ย้ำนะว่าเขาจะไม่ได้ช่วยคุณฟรีๆคุณต้องมีความสามารถไปแลกแต่คุณจะมีทางเลือกทางออกที่ดีแล้วจะยังไงต่อไป ยังไงต่อไปยังไงต่อไปชีวิตคุณจะเป็นยังไงแนวโน้มดีหรือไม่ ดี8เหรียญการทำงานครั้งนี้ไม่ว่าคุณจะทำงานส่วนตัวค้าขายหรืองานประจำใดก็แล้วแต่ คุณจะได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากคนแวดล้อมบุคคลดังกล่าวไปแล้ว การงานของคุณจะก้าวหน้าด้วยดีตามไพ่8เหรียญเป็นไพ่ของคนทำงานยิ่งขยันเงินยิ่งเพิ่ม ถ้าอยู่เฉยๆจะไม่ได้เงินจะไม่เกิดประโยชน์ต้องขยันทำงานเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้เลยขอให้โชคดีนะครับ